นั่นน่ะ มีความสุขเพราะรักษาสัตย์ มันถึงถูก มีความสุขเพราะรักษาศีล ไม่ใช่ว่ามีความทุกข์เพราะรักษาสัตย์ มีความทุกข์เพราะรักษาศีล นั่นน่ะสีเลนะสุคติงยันติมันก็เข้ากันกับสัจจะด้วย ถ้าปัญญาไม่มีมันก็เป็นทุกข์นะลูก ถ้าปัญญามีมันก็มีความสุขอย่างนั้นจะเรียกว่าสีเลนะสุคติงยันติเลย นั่นศีลตัวนี้ก็ครอบไปหมดถึงคำพูดคำจาจนถึงสัจจะที่ตั้งมั่นไว้ มันต้องมีความสุขรักษาศีลต้องมีความสุขรักษาสัจจะก็ต้องมีความสุขผู้มีสัจจะมีความสุขที่เด่นเป็นหนึ่งเป็นเอกเป็นเลิศ ประเสริฐที่สุดนั่นเหมือนพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกทั้งหลายเราจะมาทุกข์กับสัจจะ ก็แสดงว่าเรารักษาสัจจะไม่เป็น เราจะมาทุกข์ด้วยการรักษาศีลก็แสดงว่าเรารักษาศีลไม่เป็น ปัญญาก็ค่อยเกิดโผล่ขึ้นมาอ๋อสว่างสวัยเลย นั่นเจตนาตัวนั้นการตั้งปณิธานตัวนั้นกับการกระทำนี้มันต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ ไม่เข้าไปก้าวไก่ เราจะเอากิริยาทางนี้เข้าไปยุ่งกับจิตไม่ได้ เราจะเอากิริยานี้เข้าไปยุ่งกับใจไม่ได้ เพราะต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ใจก็หากไม่ใช่เราจิตก็หากไม่ใช่เราขันธ์นี้ก็หากไม่ใช่เรา มันวางภาระมันพอวางภาระมันได้ จิตใจที่มันสลดหดหู่มืดมนการก็สว่างโล่ง วัน